ถนนเข้าหมู่บ้านสายนี้ ใช้งบประมาณจากภาษีของประชาชน เพื่อพัฒนาท้องถิ่น เด็กๆ ได้ใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัย ผู้ป่วย คนชรา คนพิการก็ได้รับเบี้ยยังชีพ สิ่งดีๆ ทั้งหมดนี้ล้วนมาจากการที่คนในชุมชนต่างร่วมกันชำระภาษีนั่นเองครับ และเพื่อให้การจัดเก็บภาษีมีความแม่นยำยิ่งขึ้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดทำระบบแผนที่ภาษี เพื่อขยายโอกาสในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน
รัฐบาลมีแนวโน้มที่จะกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่น ในการสร้างท้องถิ่นให้เข้มแข็ง สิ่งที่สำคัญที่มหาดไทยช่วยเสริมก็คือให้ท้องถิ่นมีประสิทธิภาพในการบริหารงาน
คุณเองก็สามารถพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ได้ โดยการชำระภาษีได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย